เฮ้ย กระเป๋าใครวะ กูต้องการใช้เงินพอดีเลย
แกเธอจะทำกันบ้านกันอ่ะ ยังเลยเราขอลอกหน่อยดิ มีด้วยเหรอ มีสิ อืมใช่เหรอ เฮ้ยพวกเธอเห็นกระเป๋าตังค์เราหรือเปล่าเราเอาวางไว้บนโต๊ะอ่ะ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนี่
ไม่ได้ยุ่งด้วยอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะเราเห็นแบงค์อ่ะเดินออกไปนะแบงค์อยู่ห้องคนเดียวอ่ะ แล้วไม่มีใครเข้ามาแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
มีแค่แบงค์แหละ อ๋อ
เฮ้ยพวกแกเสียงดังอะไรกันวะ
ก็กระเป๋าตังค์ฉันหายอ่ะจะให้ฉันอยู่เฉยๆได้ยังไง เฮ้ยแบงค์ดูมีพิรุธนะเอากระเป๋าตังค์ส้มไปเหรอ
ฉันกำลังเดินเข้ามา ฉันจะเอาเวลาไหนไปขโมยกระเป๋าส้ม
ก็เธอดูมีพิรุธจริงๆนี่
เออ
งั้นเอางี้ ยังไงเหรอ งั้นฉันขอค้นกระเป๋าพวกเธอ สิเอาเลย ค้นเลยอ่ะเราเต็มใจ ขอดูในกระเป๋าหน่อยนะ
เฮ้ยห้ามค้นมาค้นของเราทำไม เราไม่ได้เอาไปนี่
ก็เพื่อความแน่ใจไง งั้นเธอก็ให้เราค้นดิ เดี๋ยวเธอเป็นคนเอาไป นี่ไง แล้วนี่อะไร ไหนว่าไม่ได้เป็นคนเอาไป เราไม่คิดเลยนะว่าแบงค์จะเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เราขอโทษที่เราขโมยกระเป๋าตังค์ของเธอ เราจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ เราเลยต้องขโมยเงินส้มแบบนี้
มีเรื่องอะไรทำไมไม่บอกกันก่อน พวกเราอาจจะมีทางออกให้เธอก็ได้
เฮ้ย พวกเธอให้อภัยเราได้ไหม เราจะไม่ทำอีกแล้ว
งั้นก็ได้ เธอสัญญากับเรานะว่าจะไม่ทำอีกแล้ว
เราสัญญา